อ่าสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับผมชาว อะ METRIA นะครับผมอ่าอยู่ผมครับ เจ เอ็น เอ็กซ์ ซี ครับผม ก็วันนี้ คือหนึ่งผมมาอัปเดต เนาะ ก็หลายอย่างเลยนะ อัปเดต quest สาม เลเวลสามสิบนะครับผม แล้วก็อ่า มันเป็น quest เปิด map ใหม่เนาะ ขึ้นไปข้างบนนะครับผม อ่า มันจะมีจุด warp อยู่ตรงนี้นะผม อ่า จะเป็น quest level สามสิบนะ แล้วก็ มาอัปเดต อ่า เรื่องการตีบวกเนาะ ตีบวก อ่า ดาบนะครับผม ทำไมแสงมืดวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า ตีบวก ปาร์ตี้นี่ อ่า ตีบวกอาวุธนะครับผม อ่า พวกนี้นะ ก็คือ อ่า รู้วิธีตีบวกแล้วนะครับผม ก็คือมันต้องใช้ หนังสือในการตีบวกนะ อ่า แป้งแร่อัปเกรดนะครับผม นะ เห็นหนังสือไหม หนังสือนี้ อ่า หนึ่งชิ้นมันมีโอกาสหนึ่งครั้งนะผม ซึ่ง ถ้าเราเอา อ่า สมมุติว่าผมเอา เสื้อนะผม เสื้อของผมนี่โคตรจะดีนะ แปะไปแล้วเอาหนังสือใส่เข้าไป แต่มันก็ยังอัพไม่ได้นะครับผม อืม อัพไม่ได้ มันต้องอัปเกรดไอ สถานที่อันนี้ก่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูสถานที่ที่เราต้องอัปเกรด พื้นที่ก่อนนะครับผม ปึ๊บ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  อ่า ก็คือที่นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ อ่า อันนี้พื้นฐานผมอยู่ที่เลเวล แล้วนะ อ่า ผมจำไม่ได้ว่าสองอันเนี้ย อันนี้ อันนี้ตี ตีอาวุธ ตีชุด เนาะ อ่า มันจะมีสองอันนี้ สองอันล่างเนี่ย ต้องมีอันใดอันหนึ่งขึ้น แอร์อัปเกรดขึ้นก่อนนะครับผม แต่ผมยังไม่ได้หาของเอามาอัพนะ อ่า อันนี้ ยังเป็นขั้นสามอยู่ เดี๋ยวมันจะเพิ่มขั้นสี่ หึ โอ้ ตอนนี้ขั้นสี่ละ อืม โหดูดูมันผ่าของงับแม่งโอ้โหจะตายนะครับผม แล้วก็เลเวลสามสิบเนี่ย ไอตัวหนังสือที่เอามาอัปเกรดเนี่ยนะครับ มัน drop มาจากอ่าตัว raid boss เลเวลสามสิบขึ้นไป อันนี้ใช่ปะวะใช่ใช่ อ่า ชึบ อ่าผมก็ตีเจ้าหมีได้นะ นี่นี่มีหนังสือนี่อยู่ข้างล่างสุดเลยเนี่ย อันนี้ก็ เหมือนกันนะ อันนี้ก็ drop เหมือนกัน ไอตัวน้ำผมตีไม่ผ่านนะ เพราะว่า อ่า ตัวที่ผมปั้นเน้นธาตุไฟนะ อันนี้ก็เป็นตัวธาตุลมไง ตัวธาตุไฟนี่ชนะลมนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะผม มันจะ drop หนังสือ โซโล่นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเข้าร่วมปาร์ตี้อ่ะ ต้องพึ่งตัวเองครับอ่า นี่ก็ผมขอ buff ก่อน ตัวลม ตัวน้ำ อันนี้ ตัวน้ำ เอสเนี่ยผมเกลือนะ ได้ได้ ซี หนึ่งมานะครับ อันนี้ก็ตีไปก่อน ทุกๆการตีครับจะเก็บ stack อา ultimate นะ ทั้งทีมนะครับผม เราต้องหาตัว ดี พี เอส หนึ่งตัวนะ
ここよ。行くわよ。
มาเบรกแล้วเบรกแล้วอันตี อันนี้ขอกด อันตีข้าง เสียงเต็มอยู่ปัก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  อ่าไอตัวตัวนี้ไม่ ไอตัวนี้อ่าจะมีร่างอ่า เอส อาร์ เป็นธาตุดินนะครับผม เอส เอส อาร์ เป็นธาตุไฟ แต่แต่ถามว่ามี มันทุกทุกตัวมีทุกธาตุนะอ่าอันนี้ผมบอกขอบอกก่อน มันมีทุกธาตุนะครับผม ก็ไม่ต้องห่วงว่า เออเรา มัน มันแบบ เออ แบบตัวอันนี้มันมีธาตุอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่านะผม กดยาสักนิดนะ อือหือ โอ้ย หลบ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  Ultimate นี่หลบหลบ skill บอสได้นะ ทั้งบอสทั้งมอนนะ เหมือนเกนชินเลย ที่เวลากด ultimate นี่จะจะหลบ skill อ่า ตัวนี้ก็จะมีข้อดีนิดหน่อยเนาะ เฮ้ย โดดมาแล้วนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หายใจหายคอมั่ง เดี๋ยวไปไปเอามาทำไมไม่เอาตัวฮิวธาตุไฟที่เป็นเอ่อตัว เอส อาร์ มาเดี๋ยว บางทีมันก็อันนี้มั่งอะนะ ผมต้องการเจาะเกราะนะผม มัน มันเอ่อธนูลมอ่ะ มันเจาะมีเอฟเฟกต์เจาะอ่ะ มันไม่เหมือนธนูดินอ่ะ ธนูดินเป็น เอส อาร์ นะ อ่าโอเค ผ่านแล้ว เปิดกล่องครับผม ฟลึงได้ ได้ ได้ เขา เขา ฮะ ฮะ หนังหมาใช่ไหม เอ้ย เอ้ย คือต้องเลเวลสามสิบห้าเนาะ นะครับผม ก็เดี๋ยวเนี่ยมันมีเลเวลอันนี้อยู่ นี่เลเวลสามสิบห้ากับเลเวลสี่สิบนะ อ่าเลเวลสี่สิบนี่จะเป็นมอนธาตุแสง กับ มอนธาตุไฟ สามห้าจะมีธาตุมืดธาตุดินนะ ธาตุดินนี่คุ้นๆเนาะ อ่าอันนี้ธาตุแสงกับธาตุไฟ อ่า มันจะ drop หนังสือตีบวก แล้วก็ อ่า เอ้ book นี่ขึ้นนี่มันใช่ book อัปเกรดตัวหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละนะครับผม อย่างอ่าตัวที่ ผมตอนนี้ก็ปั้นสุดแค่อ่าตัวนี้ นะครับผม อ่า ไม่มีอันนี้นะ อันนี้มีดาวสีม่วงเห็นไหม แม่งหลุด หลุดมาได้ไงก็ไม่รู้ อืม เพิ่ม defense นะ อันนี้ อันนี้ เจาะเกราะนะครับผม ไม่เอาตัวโล่ ไม่เอาตัวดิน ก็คือไอ ไออย่างเงี้ย มันน่าจะระบุล็อกธาตุไว้นะครับผม แต่ เอส เอส อาร์ นี่น่าจะไม่ล็อกธาตุนะ นอกเสียจากว่าเออจะมีเอธาตุอื่นโผล่มานะผม Guild Book อยากรู้เหมือนกันว่า guild book มันหาจากไหน ก็ไม่เห็น ก็ไม่เห็นมันมีไอ้ไอ้นั่นให้ฟาร์มนะ อันนี้ก็ไอ้ฟาร์มของกับเอตีอัพธาตุ อันนี้ก็อ่า อ่าแร่นะผมลงแร่ลงแร่ ตัวนี้ก็เป็นลงแร่นะผม มันก็มีแค่นี้จริงๆนะ แล้วก็ไม่ตกด้วยของนะ น่าเกลียดชิบหาย ก็คือมันต้องไอ้ถ้าหากว่าเราจะปั้นเนี่ยแนะนำให้ปั้นสามตัวแบบเอสามตัวหลักๆเลยนะผม อ่าก็คือหนึ่งตัว damage ผมเอาตัวนี้เป็นตัว damage นะครับตัว damage ยืน ตัว heal ตัว heal ผมมีสองตัวเนาะก็คืออ่าตัวนี้ที่ skill สอง heal ได้ แล้วมี ulti ตีหมู่นะผม แต่มันมีชื่ออยู่ว่ามันเป็นชื่อคลาสอะไรเนาะอ่า อันนี้จะฮอตบลัดนะ จะมีชื่อชื่อเป็นฉายาแหละฉายาชื่อฉายา อันนี้ก็จะเป็นอ่าตัว heal อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะผม ก็ skill heal ก็จะมีสองสามแบบมีสามแบบปะอืม จะมี heal วันนี้ อันนี้ก็เป็นตี buff ธรรมดา เพิ่ม buff ประมาณนั้นนะมั้งแต่ heal แน่ๆก็ไอตัวเนี้ย skill skill สองนี่มัน heal นะครับผม heal ตาม attack ด้วยนะ ถือว่าดีอยู่ เป็นตัวธาตุน้ำ แล้วก็ตู้กาชา มาอัปเดตตู้กาชานะครับผม อันนี้เป็นกาชาตัวหลักน้ำ ก็คือเอไอเนี้ยเป็น เอส อาร์ แหละ นะครับผม อ่าไม่ใช่ เออ ร่างแรกเป็น เอส อาร์ อันนี้เป็นร่าง เอส เอส อาร์ นะครับผม ก็ อ่า ขึ้นนี้มา โอเค รูปแบบการโจมตีนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง <laughs> กระเทกมันจริงมันตี มันตีสามฮิต แล้วก็มีแอร์ overhit หนึ่งทีนะครับผม อันนี้ก็ฟาด ท่าปั่นนะผม ปั่นนี่ปั่นปั่นรอบตัวเลยนะ แล้วก็ ultimate ultimate จะปั่นรอบตัวแล้วก็ buff นะ ตีสามครั้งนะผม อ่า ก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คูณหก ครั้งที่สอง สองร้อยเปอร์เซ็นต์คูณสอง ก็คือสองทีแหละ สามร้อยเออแล้วก็ครั้งที่สามคือสองร้อยเปอร์เซ็นต์คูณสองและสามร้อยเปอร์เซ็นต์คูณสามก็คือตีห้าฮิต อันแรกหกฮิต อันที่สอง สองฮิตนะ ตีครั้งที่สามก็คือกดครั้งที่สามอ่ะ จะเป็นห้าฮิต โดยฮิตชุดแรกจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฮิตชุดสุดท้ายจะเป็นสามร้อยเปอร์เซ็นต์ buff ยี่สิบนะ ก็อันนี้มันจะเขียนเลยว่า normal attack damage นะผม ก็คือตีธรรมดาแหละ ก็คือฮิตพวกนี้มันจะถูกเสริมนะ อ่า ตัวนี้เป็นตัวน้ำก็คือ มันก็มันก็เหมือนตัว เอส อาร์ แต่เป็นตัวอัปเกรดมาเป็น เอส เอส อาร์ นะครับผม มีอย่างไอ้พวกนี้นี่ อันนี้ อันนี้เป็น เอส อาร์ ธาตุไฟ ซึ่งบางตัวอย่าง อย่างตัวนี้ ตัวนี้แม่งไม่บอกธาตุว่ะ โอ้โห เห็นสีฟ้าๆอย่างนี้ธาตุน้ำ <laughs> ธาตุน้ำ โล่น้ำ อันนี้ มันดูจากสีได้เลย เพราะว่าไอ้มันจะเป็น อ่า อันนี้ธาตุดิน ออกเหลืองๆอ่ะ เป็นธาตุดิน อันนี้ก็ธาตุน้ำเนี่ย ตัวหลุดเลทกู ใช่ป่ะ อ่า อันนี้ อ่า ขอดู skill หน่อย ตัวนี้ อ่า น่าจะเป็นธาตุแสงตัวเดียว น่าจะเป็นธาตุแสง เพราะว่ามัน skill ออกเหลืองๆไง น่าจะเป็นตัวเดียวที่เป็นธาตุแสง แล้วก็ไออย่าง ตัว อ่า ตัวหลัก ตัวนี้ก็ damage attack โบ อี เอ็กซ์ ความแรงโบ อ่า ตัวธนู ตัวธนูนี่น่าเป็นธนูแสงนะผม ก็คือตัวธาตุแสงตอนนี้มีสองตัว คือตัวธนูกับตัวดาบ อ่า ส่วนตัวหลัก ตัวหลักก็จะเป็นตัวหลักลม ตัวหลัก เอส เอส อาร์ นะ เป็นตัวดักลมนะผม ตัวธาตุลมส่วนใหญ่จะเป็นตัวตีหมู่ เนี่ยตัวตัวตีหมู่หมดนะ ตัวธาตุลมส่วนใหญ่เป็นตัวตีหมู่หมดเลย นะผมตัวธาตุแสงจะเป็นการบัฟกระจกเกราะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งผมอยากได้ตัวธาตุแสง <laughs> ไม่ได้อยากได้พี่หอกเลยก็เลยมาสุ่ม มาสุ่มนะผม อ่าสองร้อยนี่การันตีนะ ส่วนโปรโมชั่นก็ เออ ท้อใจ หนึ่งหมื่นนะ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งหมื่น ใครจะบ้าเติมมาทั้งสองอันเลยนะ ก็รวมก็คือสองหมื่นอ่ะ สองร้อยถ้าถ้าถ้าใช้เรทสองร้อยก็ประมาณเกือบห้าพันอ่ะ ได้ตัวหนึ่งอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่มันก็แจกอยู่เรื่อยๆนะ ก็ไม่อยากจะท้อนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู map map quest นะ อ่ะตอนนี้อยู่อยู่นี่นี่ว่ะ ตอนแรกว่าจะเก็บเวลที่นี่ด้วยนะผมเพราะว่ามันเป็นเลเวลทาบห้าสิบพอดี ก็คือตอนนี้ผมเลเวลสามสิบเอ็ด คลิปยาวไปปะ ตอนนี้เลเวลอ่าผมอะเลเวลตัวหลักนะเอ้ยไม่ใช่เลเวลหลักของผมนะอยู่ที่เลเวลสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วมอนพวกเนี้ย อ่า มันทาบเลเวลอยู่ประมาณสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้านะครับผม ถ้าผมตีเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยตีเล่นแล้วเอาขยะมันไปเผาเป็นคริสตัล อัพตัวอย่างเงี้ยได้อยู่ นะซึ่งก็ มอนที่จะตีก็จะเป็นในพวกเนี้ย อ่าพวกกีกี้พวกนี้แหละนะผมอัพเลเวล นะ แล้วก็มีโอกาส drop การ์ดธาตุด้วยนะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า อ่ามอนพวกนี้มัน drop การ์ดธาตุได้นะผม โดยที่ไม่ต้องสุ่มนะ น้ำชนะไฟไฟชนะ อ่าลม ลมชนะหินหินชนะน้ำ โอ้โหกระ กระแทกเป็นหมื่นเลยเชียว เนี่ยแค่ปั่นเฉยๆก็ก็เกินหมื่นอยู่แล้วนะ อ่า แล้วก็มันต้องหาโอกาสติดคลิด้วยนะ ซึ่งไอ้คลิเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไอ้ อุปกรณ์สวมใส่อย่างเดียวเลยนะผม ซึ่งผมยังไม่เห็นว่ามัน มันน่า ลงตรงไหน <laughs> แล้วก็ทุกตัวมีกระโดด Attack ทุกตัวนะ อืม อันนี้ตีสองรอบ อย่างตัวอ่า ตัวลมก็จะตีแบบนี้ธนู นะ ก็ประมาณนี้เนาะ แต่อย่างเงี้ยผมก็ฟาร์มเวลได้เหมือนกัน หรือจะเก็บของเอาไว้อัพ เออ เอาไว้อัพตัวละครก็ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้คือ map ใหม่เนาะ แล้วก็ map ต่อไปยังไม่ได้เปิดนะ และวิธีการย่อยก็เหมือนเดิม เอาไม้นะครับผม แล้วก็วัตถุดิบเอาไปเผานะ <laughs> เหมือนเดิม อ่า คงจะอีกยาวเลยนะผมกว่า จะมีเวลเพิ่มมา แล้วก็อ่า อันนี้ตั๋วไอเนี่ยยังไม่มานะ ไอตั๋วที่ข้างช็อปอะนะครับผม ต้องไปดูกระเป๋า แล้วก็ดูเกียรติภูมิมา เนี่ยมันจะมีการ์ดไอพวกนี้ด้วยนะ การ์ด point อืม การ์ด point นะผม point นี่มันใช้ได้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย สิบสองเดือนห้า อ๋อ ห้าสิบสองไอ้ห้า วันที่ยี่สิบแปด เดือนสิบเอ็ด อ๋ออันนี้เป็นเกรดแต้มเหรอ ซึ่งการ์ดอันนี้มันยังไม่โผล่ ไอ้การ์ดไอ้ที่มันอยู่ข้างไอ้อัญเชิญกับร้านค้านะ นะครับผมไอ้ตรงที่ผมจิ้มเนี่ย น่าจะโผล่ตอนเลเวลสามสิบห้านะครับผม น่าคลิปผมก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ นะ ก็ อยู่กับ น้องควายสุดหล่อของผมแล้วกัน <laughs> มันปั้นแล้วมันเล่นง่ายสุดแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนตัวหลักพระเอกอ่ะ ก็มันเมื่อกด ulti ปุ๊บมันกด อ่า skill หนึ่ง skill สองรัวๆได้เลยนะ ตัว ดี พี เอส ที่ดีมากนะครับผม ถ้าใครฟลุกได้ตัวนี้ก็รีบปั้นตัวนี้ก่อนก็ได้ <laughs> แล้วไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ